พื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ BIT KLEVER ที่ BIT KLEVER เรากำลังริเริ่มวิธีใหม่ ในการมีส่วนร่วมกับโลกดิจิทัล เราเป็นแพลตฟอร์มแบบกระจายอำนาจที่ออกแบบมา เพื่อมอบโอกาสมากมายให้กับคุณในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงการซื้อขาย เอ ไอ อีคอมเมิร์ซ เกม และอื่นๆ อีกมากมาย แพลตฟอร์มของเราขับเคลื่อนโดยโทเค็น บี เค ที ดั้งเดิมของเรา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทุกสิ่งที่เราทำ โทเค็นนี้ช่วยให้ทำธุรกรรมได้อย่างราบรื่น พร้อมทั้งตอบแทนการมีส่วนร่วมของคุณในแง่มุมต่างๆ ของระบบนิเวศของเรา ไม่ว่าคุณจะซื้อขาย ช้อปปิ้ง หรือเล่นเกม โทเค็น บี เค ที ก็คือกุญแจที่จะไขให้คุณเข้าถึงความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อคุณเลือก BIT KLEVER คุณจะเข้าร่วมชุมชนที่เจริญเติบโตในด้านนวัตกรรมความปลอดภัย และความโปร่งใส แพลตฟอร์มของเราเป็นระบบกระจายอำนาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยให้คุณควบคุมสินทรัพย์ของคุณได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่เทคโนโลยีบล็อกเชนที่ปลอดภัยของเรารับประกันความโปร่งใส และไม่เปลี่ยนแปลง บริษัทของเราจดทะเบียนในสหราชอาณาจักร และคุณสามารถดูใบรับรองอย่างเป็นทางการของเราเป็นหลักฐานได้ มาพูดถึงฟีเจอร์หลักของ BIT KLEVER กัน ก่อนอื่นเราได้เปิดตัวโทเค็น บี เค ที ซึ่งเป็นโทเค็นที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ พร้อมกันนี้เรายังเปิดตัวโปรแกรมพันธมิตร ซึ่งจะช่วยให้คุณได้รับรางวัลโดยการแนะนำผู้ใช้ใหม่ให้กับแพลตฟอร์ม นอกจากนี้เรายังมีพอร์ทัลอีคอมเมิร์ซที่คุณสามารถซื้อ และขายสินค้าโดยใช้โทเค็น บี เค ที และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกมเรามีแพลตฟอร์มการเล่นเกมที่คุณสามารถเล่น และรับรายได้ทั้งหมดภายในระบบนิเวศ บี เค ที KLEVER เป็นแพ็กเกจแบบครบครันที่ออกแบบมา เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และการมีส่วนร่วม มาดู tokenomics ของเรากันดีกว่า อุปทานโทเค็นทั้งหมดของเรามีอยู่ หนึ่งร้อย ล้านรูปี และสามารถใช้งานได้กับแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น การชำระเงิน การเดิมพัน การกำกับดูแลการซื้อขาย และอื่นๆ อีกมากมาย เราได้จัดสรรโทเค็นดังต่อไปนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการขายต่อสาธารณะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับกองทุนสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทีม และที่ปรึกษา สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความร่วมมือ และการพัฒนาระบบนิเวศ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับโปรแกรมพันธมิตร สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการตลาด และการสร้างชุมชน และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับกองทุนพัฒนา ลองดูแผนงานในอนาคตอันน่าตื่นเต้นของเรา เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเปิดตัวโครงการนวัตกรรมใหม่ๆมากมายภายในปี สองพันยี่สิบเก้า เหตุการณ์สำคัญบางประการได้แก่การเปิดตัวบล็อกเชนของเราเอง การแนะนำการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจของเรา และการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นอื่นๆอีกมากมาย เรามุ่งมั่นที่จะสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง และมีพลวัตที่จะยังคงพัฒนา และเสนอโอกาสใหม่ๆสำหรับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มาพูดคุยเกี่ยวกับโปรแกรมพันธมิตรของเรากัน คุณจะได้รับรางวัลจากหลายระดับ และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณสามารถสร้างรายได้แบบ passive จากแพลตฟอร์มของเราได้ มีประโยชน์มากมายที่จะได้รับเมื่อคุณแนะนำผู้อื่น และขยายเครือข่ายของคุณ ขณะนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มเกมของเราผู้เล่นสามารถรับโทเค็น บี เค ที ได้ โดยการทำตามเงื่อนไขต่างๆ ในการเล่นเกม การบูรณาการของบล็อกเชนทำให้มั่นใจได้ถึงความโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ และรางวัลทั้งหมดได้รับการตรวจสอบทำให้ประสบการณ์นี้ปลอดภัย และยุติธรรมสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของเราช่วยให้คุณซื้อสินค้าดิจิทัล เช่นซอฟต์แวร์บริการ และผลิตภัณฑ์ดิจิทัลอื่นๆ โดยใช้โทเค็น บี เค ที นอกจากนี้คุณยังสามารถซื้อสินค้าทางกายภาพได้อีกด้วย และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือโทเค็น บี เค ที มีจำหน่ายให้ผู้ใช้ทั่วโลกทำให้การช้อปปิ้งที่ไหนๆก็เป็นอะไรที่ง่ายดาย แล้วคุณอาจสงสัยว่าทำไมถึงเลือกเรา แพลตฟอร์มของเรามีความโปร่งใส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีความปลอดภัยสูง และกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์ คุณจะเพลิดเพลินไปกับตัวเลือกการชำระเงินหลากหลายความไม่เปลี่ยนแปลง และธุรกรรมทันที ช่วยให้มั่นใจถึงประสบการณ์ที่ราบรื่น และปลอดภัยทุกครั้งที่ใช้งาน เรายอมรับสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ มากมายรวมถึง วี เอ็น บี Ethereum Tron ยู เอส ดี ที Polygon Litecoin Bitcoin Dogecoin และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลที่คุณเลือก ซึ่งจะทำให้ได้รับประสบการณ์ที่สะดวกและราบรื่น ให้ฉันอธิบายแพ็กเกจของเราให้คุณฟังในแง่ง่าย ๆ เรามีตัวเลือกหลายแบบ และคุณสามารถเลือกตัวเลือกที่เหมาะกับคุณที่สุดได้ ตัวเลือกแรกของเราคือแพ็กเกจเริ่มต้นโดยคุณลงทุน หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที รับกำไร ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์และรับ KLEVER Token หนึ่งร้อย ชิ้น ถัดมาคือแพ็กเกจพื้นฐาน ซึ่งต้องลงทุน สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที จะให้กำไร ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมาพร้อมกับ KLEVER Token จำนวน สองร้อยห้าสิบ เหรียญ จากนั้นเรามีแพ็กเกจผู้บริหารโดยคุณลงทุน ห้าร้อย ยู เอส ดี ที รับกำไร ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์และยังได้รับ KLEVER Token ห้าร้อย เหรียญอีกด้วย คุณสามารถสำรวจแพ็กเกจอื่น ๆ ของเราได้เช่นกัน เพียงเลือกสิ่งที่คุณชอบ และเริ่มต้นเส้นทางทางการเงินของคุณกับเรา กระแสรายได้ถัดไปของเราคือรายได้จากการอ้างอิงโดยตรง เมื่อใดก็ตามที่คุณแชร์แพลตฟอร์มนี้กับใครบางคน และพวกเขาเข้าร่วมโดยใช้การอ้างอิงของคุณคุณ จะได้รับรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นรายได้จากการอ้างอิงโดยตรง ส่วนที่ดีที่สุดคือไม่มีการจำกัดจำนวนคนที่คุณสามารถแนะนำได้ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถสร้างรายได้ไม่จำกัดจากการแบ่งปันโอกาสนี้ กระแสรายได้ถัดไปของเราคือรายได้แบบไบนารี ที่นี่คุณจะได้รับรายได้จากไบนารีร้อยละสิบตามอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งหมายความว่าคุณจะได้รับรางวัลทุกครั้งที่มีการลงทุนที่ตรงกันเท่าๆกันทั้งสองด้านของโครงสร้างไบนารีของคุณ มาพูดคุยเกี่ยวกับรายได้ อาร์ โอ ไอ จากการอ้างอิงของเรากัน ด้วยวิธีนี้คุณจะได้รับรายได้จาก อาร์ โอ ไอ จากการอ้างอิงได้มากถึง ห้า ระดับ ในระดับแรกคุณจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ในระดับที่ สอง สามเปอร์เซ็นต์ในระดับที่ สาม สองเปอร์เซ็นต์และในระดับที่ สี่ และ ห้า คุณจะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อระดับ ซึ่งหมายความว่าคุณจะสามารถรับรายได้สูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทนจากการลงทุน อาร์ โอ ไอ ของทีมของคุณทุกวัน ซึ่งจะทำให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อย่างต่อเนื่อง กระแสรายได้ถัดไปของเราคือรายได้ตามความต้องการจากการอ้างอิง คุณสามารถรับรายได้จากการอ้างอิงได้มากถึง ห้า ระดับขึ้นอยู่กับรายได้ไบนารีของทีมของคุณ ในระดับแรกคุณจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ในระดับที่ สอง สามเปอร์เซ็นต์ในระดับที่ สาม สองเปอร์เซ็นต์และในระดับที่ สี่ และ ห้า คุณจะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อระดับ ซึ่งหมายความว่าคุณมีศักยภาพในการสร้างรายได้มากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อวันจากรายได้ไบนารีของทีมของคุณ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมในการสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอ ตอนนี้มาพูดคุยกันถึงขีดจำกัดเพดาน ไอ ดี ของเรา สำหรับเพดาน ไอ ดี สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น ไอ ดี แต่ละอันสามารถรับผลตอบแทนสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์จากการลงทุนเริ่มต้น ซึ่งใช้กับรายได้จาก อาร์ โอ ไอ โดยเฉพาะ หากต้องการรับรายได้ต่อไปมากกว่านี้ คุณสามารถใช้ประโยชน์จากการเติมเงิน และการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้คุณสามารถปลดล็อกสิทธิประโยชน์ที่ไม่จำกัดได้ ถัดไปเรามีเพดาน ไอ ดี ร้อยละ สามร้อย ด้วยวิธีนี้ ไอ ดี แต่ละตัวจะสามารถสร้างรายได้ได้มากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุน ซึ่งรวมไปถึงรายได้จากการอ้างอิงโดยตรงรายได้ตามระดับรายได้ไบนารี และรายได้จากการอ้างอิงแบบไบนารี ส่วนที่ดีที่สุดคือคุณสามารถถอนรายได้ของคุณเป็น ยู ซี ที บี อี พี ยี่สิบ ได้ทุกวันช่วยให้ธุรกรรมราบรื่นและรวดเร็ว เพื่อนๆเข้าร่วมกับเราในวันนี้ และเริ่มต้นการเดินทางของคุณกับ BIT KLEVER ซึ่งอนาคตของการเงินเกมและอีคอมเมิร์ซมาพบกับพลังของการกระจายอำนาจ ขอขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอนี้